จะไม่ยอมให้เธอต้องลำบาก รักก็ต้องจำใจจาก แม้ทรมานแค่ไหน ให้คนอ้างว้างเป็นฉันสักดีกว่า ยอมให้เธอนั้นตีตรา สักวันเธอคงเข้าใจ แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้าย ให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้าย แต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธี ปล่อยมือจากเธอเท่านั้น หัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้าย ให้เธอมองว่าแล้วก็ดี จะได้ตัดใจจากฉันสักที มันคงดีสุดแล้ว ดูแล้วไม่มีปัญญาจึงเล่นบทร้ายได้ครับน้ำตาได้โปรดที่รักอย่าเสียเวลาอีกเลย ทั้งที่ใจจะคนคุ้นเคย แต่โชคชะตาก็เล่นตลกใช่เลย เธอจะให้ฉันนั้นทำยังไงเธออยู่กับฉันจะได้อะไร เข้าใจว่าเธอนั้นรักฉัน เพราะฉันก็รักแต่เธอรักเธอมากเหมือนกัน แต่เธอไม่ยอมให้เธอต้องลำบาก รักก็ต้องจำใจจาก แม้ทรมานแค่ไหน ให้คนอ้างว้างเป็นฉันสักดีกว่า ยอมให้เธอนั้นตีตรา สักวันเธอคงเข้าใจ แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้าย ให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้าย แต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธี ปล่อยมือจากเธอเท่านั้น หัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอมองว่า
อ่า อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่สองในรายวิชาการส่องสว่างนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ เป็นยังไงบ้างเอ่ย กับคะแนนผลสอบของกลางภาคใครผ่านบ้าง อ่า ต้องถามว่าใครไม่ผ่านบ้างสินะ อ่า คนที่ผ่าน เราก็รู้อยู่เนาะว่าคนที่ผ่านคือใคร บางวิชาไม่มีใครผ่านเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่พากันดูในสิ่งที่ครูสอน ไม่พากันเข้าไปดูคลิปวิดีโอ ครูไม่รู้จะพูดยังไง มันถึงจะเข้าไปดู อืม พูดมาละคันแค้ว บอกไม่ฟังกัน ครูบอกว่าถ้าเข้าไปดู ทุกคนจะสามารถสอบได้
Gravity.
อ่า
เจ้ามีเรื่องที่เคยฝันไว้หรือเปล่า
แต่ละคนไม่เข้าไปดูเลย
ช่วงเว
คนที่สอบผ่านบางวิชาคนเดียว บางวิชาไม่มีเลย อ่า อย่าลืมนะ ทุกคนต้องไปสอบแก้ของครูด้วยสำหรับคนที่ไม่ผ่านนะคะนักเรียน วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบในรายวิชาการส่องสว่างในวันนี้ แล้วครูก็จะส่งลิงก์ข้อสอบเข้าไปในกลุ่มเพื่อที่จะให้เราสอบใหม่อีกหนึ่งครั้ง อ่า เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่า สำหรับในรายวิชาการส่องสว่างเริ่มจากข้อหนึ่งกันเลยนะคะ อ่า อย่าลืมนะสอบแก้นะคะสำหรับคนที่ไม่ผ่าน เพราะว่าคะแนนครูก็ได้บอกคะแนนไปแล้ว อ่า ข้อหนึ่งครูถามว่า แสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ หืม มีใครรู้บ้าง แสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ คำตอบของมันก็คือ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามคูณร้อยแปดเมตรต่อวินาที จำไว้นะว่าข้อหนึ่งตอบ สามคูณร้อยแปดเมตรต่อวินาที อ่า ข้อสอง หน่วยความยาวของคลื่นแสงเรียกว่า นาโนเมตร อ่า ข้อสอง หน่วยความยาวของคลื่นแสงจะเรียกว่า นาโนเมตรนั่นเองค่ะ อ่า ข้อสามก็คือ แหล่งกำเนิดแสงมีสองประเภทหลักๆ อะไรบ้าง ก็คือแสงประดิษฐ์แล้วก็แสงจากธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็ข้อสี่ คุณสมบัติของแสงที่เกิดขึ้นเมื่อตกกระทบกับวัตถุ ยกเว้นข้อใด อ่า คำตอบของมันก็คือยกเว้นความทึบแสงนั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไปข้อห้า การเกิดเงาจะมีกี่อยู่ลักษณะ อ่า การเกิดเงามีอยู่สองลักษณะด้วยกันนั่นเอง แล้วก็ข้อหก เงาที่เกิดขึ้นบนวัตถุมีน้ำหนัก อย่างไร อ่า เงาที่เกิดขึ้นบนวัตถุจะมีน้ำหนักจากสว่างไปหามืดนั่นเอง แล้วก็เงาที่ทอดผ่านวัตถุมีอะไรบ้าง ข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดเงาที่ทอดจากวัตถุ เงาที่ทอดผ่านวัตถุก็คือเงามืดและเงามัว ให้จำมาเลยนะ ข้อเจ็ดคำตอบของมันก็คือเงามืดแล้วก็เงามัวนั่นเอง อ่า ส่วนข้อแปดถามว่าแสงถูกสะท้อนออกจากผิววัตถุ หรือพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ตาเรียกว่า ความจ้านั่นเองอ่าข้อแปดตอบความจ้านะคะนักเรียน แล้วก็ต่อไป แสงสีต่างๆ สามารถแยกออกจากกันได้เมื่อผ่านตัวกลางก็คือปริซึมนั่นเองอ่าข้อเก้าตอบปริซึมนะคะนักเรียน แล้วก็เกณฑ์การส่องสว่างจะพิจารณาจากองค์ประกอบก็คือ ระดับของแสงนั่นเองอ่าข้อสิบตอบระดับของแสง แล้วก็ข้อสิบเอ็ดถามว่าการวัดค่าความสว่างของแสงสามารถวัดได้อยู่ สามรูปแบบนั่นเอง แล้วก็ข้อสิบสองรูปของความเข้มการส่องสว่าง เรียกในอีกชื่อหนึ่งว่า กำลังส่องสว่างนั่นเองอ่าข้อสิบสองตอบกำลังส่องสว่างนะคะนักเรียน แล้วก็ต่อไปข้อสิบสามก็คือแคนเดล่าเป็นหน่วยการวัดความส่องสว่างของแสงในรูปแบบของรูปของความเข้มการส่องสว่างนั่นเองอ่าแล้วก็ต่อไปหนึ่งแคนเดล่ามีปริมาณเส้นแรงของแสงเท่ากับ สิบสองจุดห้าเจ็ด ลูเมนอ่าคำตอบของข้อสิบสี่ก็คือ สิบสองจุดห้าเจ็ด ลูเมนนั่นเองค่ะอ่าข้อสิบห้า แปด แคนเดล่ามีปริมาณเส้นแรงของแสงเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดห้าหก ลูเมนนั่นเองอ่าอย่าลืมนะแปดแคนเดล่า แปด แคนเดล่าเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดห้าหก ลูเมนนั่นเองอ่าข้อต่อไปข้อสิบหกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความถี่ต่อเนื่องกันเป็นช่วงกว้างเรียกช่วงความถี่นี้ว่าอะไรเอ่ยอ่าจะเรียกความถี่นี้ว่าสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองแล้วก็ข้อสิบเจ็ดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดที่สามารถเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศและนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือคลื่นวิทยุนะคะนักเรียนอ่าข้อสิบแปดความยาวคลื่นเจ็ดร้อยแปดสิบนาโนเมตรถึงหนึ่งมิลลิเมตรมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร เรียกว่าอะไรเอ่ยอ่าเรียกว่ารังสีอินฟราเรดนั่นเอง ข้อสิบแปดตอบรังสีอินฟราเรดนะคะแล้วก็ข้อสิบเก้าสมาคมวิศวกรแสงสว่างของเทลิกา กำหนดไว้ว่า อ่าที่อเมริกา อ่าครูพูดผิด สมาคมแสงสว่างของอเมริกากำหนดไว้ว่าแสงสว่างที่ตามองเห็นประกอบด้วยรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า มีความยาวคลื่นอยู่ระหว่างเท่าไหร่ ก็คืออยู่ระหว่าง สามร้อยแปดสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ นาโนเมตรนั่นเอง อ่า ข้อ ยี่สิบ ช่วงความยาวคลื่น สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ นาโนเมตร ตาคนเรามองเห็นเป็นสีอะไร คำตอบก็คือสีม่วงนั่นเอง อ่า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ความยาวคลื่นที่ตาคนเรามองเห็นเป็นสีแดง จะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็ต่อไป ข้อ ยี่สิบสอง ช่วงความยาวคลื่นที่ตาคนเรามองเห็นระหว่าง สามร้อยแปดสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ นาโนเมตร สามารถมองเห็นแสงสว่างได้กี่สี ได้ทั้งหมด เจ็ดสีนั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม รังสีชนิดใดนำมาใช้ประโยชน์ในด้านของทางการแพทย์ก็คือรังสีแกมมานั่นเอง อ่า ต่อไปข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดหมายถึงแสงจากธรรมชาติ ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง อ่า ข้อ ยี่สิบห้า ผนังลูกตาชั้นในประกอบด้วยเซลล์สามชั้น มีอะไรบ้าง ก็คือจะมีชั้นนอกติดกับคอลอน ชั้นเซลล์ประสาทสองขั้ว แล้วก็ชั้นปมประสาทนั่นเอง อ่า ต่อไปข้อ ยี่สิบหก ความรู้สึกของมนุษย์ต่อสีแดงและสีส้ม มีผลทางจิตใจอย่างไร อ่า มีผลทางจิตใจก็คือจะทำให้เรามีความรู้สึกเบิกบานนั่นเอง สดชื่นเบิกบานนั่นเอง แล้วก็ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด โคมไฟประเภทใดใช้ในการประดับตกแต่ง ก็คือโคมไฟระยะ อ่า แล้วก็ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด หลักการใช้โคมฟลูออเรสเซนต์กรองแสง ควรคำนึงถึงหลักการใช้งานตามข้อใด ก็คือตามทั้งถูกทั้งข้อกอและข้อขอ ก็คือเหมาะกับงานที่ไม่ต้องการแสงบาดตา แล้วก็เหมาะกับงานที่ต้องการความสะอาดนั่นเองอ่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า แล้ว ข้อ ยี่สิบเก้า ถามว่าลักษณะของโคมไฟสปอตจะมีลักษณะตรงตามข้อใด ก็คือสามารถปรับมุมได้นั่นเอง อ่า ข้อสุดท้ายท้ายสุด ข้อ สามสิบ แล้ว อ่า อายุการใช้งานของหลอดจะระบุไว้อย่างไร ก็คือ จะระบุไว้เป็นชั่วโมงของการใช้งานของหลอดแต่ละชนิดนั่นเองอ่าดังนั้นข้อ สามสิบ จึงตอบว่าจะระบุเป็นชั่วโมงนั่นเองค่ะอ่าสำหรับ ในการเฉลยข้อสอบอ่าสำหรับในการเฉลยข้อสอบในรายวิชาการส่องสว่างก็จบลงแล้ว วันนี้ครูมาเร็วเคมเร็ว เพราะว่าจะให้นักเรียนไปแก้ข้อสอบในรายวิชานี้นะคะ นักเรียนอ่าอย่าลืมไปแก้ข้อสอบ เพราะว่าหลังจากดูคลิปนี้แล้ว หลังจากครูส่งคลิปนี้ลงไปแล้ว ครูจะส่งลิงก์ข้อสอบไปให้นักเรียนไฟฟ้าปีสองสอบใหม่อีกนะคะ เพื่อเป็นการ สอบแก้เพื่อที่จะเป็นการเอาคะแนนนะคะ เพราะว่าสอบสอบไม่ผ่านเยอะมากอ่าสำหรับในรายวิชาการส่องสว่าง ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คาบหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียน อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการสอบผ่านนะคะ คะแนนเต็มในครั้งนี้ก็คือคะแนนเต็ม แค่ สิบห้า เพราะว่าคนที่สอบผ่านในรอบที่แล้วก็คือคะแนนเต็ม สามสิบ คุณมีสิทธิ์แค่สอบแก้แค่ผ่านเท่านั้นนะคะนักเรียน อย่าลืมนะคะไปสอบแก้ให้ครูด้วยสำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะนักเรียนไฟฟ้าปีสองที่น่ารักทุกคนค่ะ
แล้วก็ดีเธอได้ตัดใจจากฉันสักที มันคงดีสุดแล้ว แม้มันจะเจ็บค่อยไปทนเอาตอนท้ายให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้ายแต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธีปล่อยมือจากเธอเท่านั้นหัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอมองว่าแล้วก็ดีจะได้ตัดใจจากฉันสักที มันคงดีสุดแล้ว